ครับสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับสวัสดี น้องจากบางพระนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะพามารีวิวนะครับวันนี้ก็ วันที่8นะครับวันที่8ธันวา2566นะครับก็ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับรถนะครับ Honda Phantom นะครับคันนี้ก็ ปลุกขึ้นมาใหม่นะครับ ลูกค้าจาก บางพระชลบุรีนะครับจอดทิ้งไว้เป็นปีเลยนะครับก็มาบูรณะใหม่นะครับ custom นะครับจัดทรงนะครับคันนี้ก็เป็นสไตล์ bobber นะครับ ก็เดี๋ยวมาชม รถนะฮะก็ แฮนด์นะครับก็เป็นปีกนกทรงต่ำนะครับ โอเคแล้วก็ชุดไฟนะครับไฟหน้าก็เป็นตะแกรงไฟเลี้ยว ตะแกรงนะครับ โอเคแล้วก็ ตัวนี้เป็นรุ่นกุญแจบนนะครับก็จะมีครอบโช้คนะครับ โอเคแล้วก็มาช่วงล่างนะครับ ล้อหน้าก็เป็นล้อแม็กเดิมนะครับแล้วก็ อัพนะครับจัดยางเบอร์ 110/90 17 นะครับก็แน่นเลยใหญ่ครับ แล้วก็ มาที่ด้านหลังนะครับก็เป็นชุดไฟท้ายไฟเลี้ยว ตะแกรงนะครับ แล้วก็มาที่ ช่วงล่างล้อหลังก็เป็นล้อแม็กเดิมนะครับขอบ15นะครับผมก็จัดยาง เบอร์150นะครับทับ90 15อ้วนแน่นเลยนะครับโดนัทเลย รูปหล่อครับผม โอเค ครับผมคันนี้ก็ เป็นเบาะ2ลูกนะครับซ้อนได้นะครับกำลังน่ารักเลย ลายข้าวหลามตัดนะครับ โอเคก็จอดทิ้งมานานครับคันนี้ก็ มาปลุกและติดแล้วครับจอดไว้เป็นปีเลยเดี๋ยวลองมาสตาร์ทนะครับติดเครื่อง โอเค ก็ ชุดไฟเลี้ยวนะครับก็ไฟสถานะนะครับหน้าจอนะครับก็บอกอยู่มีบอกอยู่ที่หน้าปัดไมค์นะครับ โอเค ก็วันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ พร้อมนะครับเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเดี๋ยว ลูกค้านะครับจากบางพระนะครับจะ มารับรถนะครับก็ขอขอบพระคุณมากนะครับที่ มอบหมายแล้วก็ไว้วางใจนะครับมาใช้บริการให้ผมจัดการให้นะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับ ลูกค้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านอื่นๆนะครับที่สนใจนะครับ อยากมีความแตกต่างนะครับ สนใจนะครับทุกรูปแบบทุกสไตล์ทุก CC นะครับติดต่อผมเข้ามาได้นะครับยินดีนะครับ 0834447688 ช่างเบิร์ดนะครับชลบุรีนะครับ ยินดีทุกท่านครับงั้นผมขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับ ครับสวัสดีครับผม